เรื่อยๆไม่รีบ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มัน อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกเอาอะ
ไม่น่า
สวัสดีครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง SPD นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนแบงค์นะครับมาตะลุยคลิปแลมโบนะครับผมอันนี้
ลำบากมาเยอะแล้วมาแบบงานหรูบ้าง
นี่เป็น ทริปแลมโบทริปแรกของผมนะก็คือมูลค่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ทั้งหมดก็เป็นพันล้านนะครับผมวันนี้จริงๆอ่ะผมจะพาคุณตามาเที่ยวทริปแลมโบทริปแรกนะแต่ว่าตาดันเป็นโควิดแล้ว
ฮะ แตกซะก่อน
ใช่วันนี้ผมว่าจะมาให้เหมือนกันนะให้แบงค์ขับ
ใช่ ไม่เอาเพื่อนขอร้องเถอะ
ครับเอ้ย
ข่าวชัดมากเลยนะ
หลายท่านเห็นแล้วแหละ Lamborghini กับกระบะกระแทกฮะ
เฮ้
ข่าวอะไรวะข่าวอะไรวะ
ยคนรู้อยู่แล้วนะ
เขาว่าเห็นกันทั่วประเทศ
มึงอยากจะเพิ่มข่าวอีกเหรอ
ไม่ให้ขับยาวไปเลยวันนี้
กูทำไมกูไม่ดีใจเลยวะทำไมกูรู้สึกก่อนกูต้องยกภูเขาเลยแล้วคือชนดีคือชีวิตกูเปลี่ยน
วันนี้มาดูว่าแบงค์ยอดนักทำลายเขาจะทำลายอะไรครับวันนี้
ไปขอร้องเถอะเพื่อนไม่เอาไม่ทำลายหนึ่ง
แบงค์ผมต้องมีการให้ทุกคลิปไงวันนี้กูมาให้มึงขับแล้วเว้ยมันเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะที่จะออกทริปแลมโบแล้วแบบ
ความฝันผมเหมือนกัน
ปีหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวนะแบบเนี้ย
ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
ใช่ผมก็เลยให้แบงค์ขับครับแล้วก็แบงค์จ่ายด้วย
เอ้ยไม่ผมบอกแล้วผมไม่ห้าวแล้วผมก็จะไม่หารด้วยแล้วผมก็จะไม่หารด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หารด้วยเหรอ
ไม่ห้าวไม่หาร
เรียนจังวะ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีรถอะไรมาร่วมทริปกันบ้างครับซึ่งพี่ก็ไม่ได้รู้จักทุกรุ่นนะมาฮะเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญนะผม
ครับผม เฮ้ย
คุณแพทริก
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
The one I don't know มาดูว่ามูลค่าวันนี้จะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราถามคุณแพทริกกันเอาเริ่มจากคันแรกนะผมคันนี้รุ่นอะไรครับ
ช่องดังช่องดัง
คันนี้คือ Lamborghini Aventador SVJ ตอนนี้จะเป็น Lightweight ของ Aventador
เฮ้ย lightweight คืออะไรอ่ะ
Lightweight ก็คือเป็น
ทำไมนายต้องอังกฤษจ๋าขนาดนั้นนายจบนอกหรือเปล่าอ่ะ
นายสปีกไทยได้ป่ะ
Lightweight แปลว่าน้ำหนักเบา ก็คือแบบว่าเป็นรุ่น
อ๋อ
performance เวลาวิ่งใน track ไว้ที่แบบจะคล่องตัวใน track อะไรอย่างเงี้ย
คันนี้สนนราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้50 ล้านครับ
50 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่
แต่ว่าทำไมทุกคันต้องมีหนวดด้วยผมไม่เข้าใจ
คือมัน raise awareness คือแบบภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ภาษาไทยอะกูว่าภาษาไทยอะกูว่า
มันคือภาษาไทยเรียกว่าอะไร มันคือ Lamborghini เนี่ยเขาจัดให้ความสำคัญกับพวกผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยบางทีคนอาจจะมองข้ามไปเขาอาจจะมีโรคซึมเศร้า
อ๋อ
เป็นมะเร็งอะไรพวกเนี้ยเขาเหมือนกับให้คนไม่มองข้ามสิ่งพวกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
มาครับมาที่คันต่อไปนะคันนี้เลยไหน
คันนี้ก็จะเป็น Aventador เหมือนกันแต่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น Aventador 50th Anniversary
อะไรนะ Aventador
เอางี้ก็คือเป็นเฉลิมฉลอง 50 ปีของ Lamborghini เขาเลยออกรุ่นนี้ออกมา
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นภาษาอิตาเลียนใช่ป่ะ ก็เลย Anniversario อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อ๋อ Anniversary
ตั้งชื่อรุ่นนี้ Limited ของ Lamborghini เนี่ย สังเกตดูด้านข้างอาจจะมี plate อันนี้อยู่ ที่เขาจะบอกว่า
อ๋อ
number คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ของโลก
แล้วคันนี้คันที่เท่าไหร่ครับ
คันที่ 8 ครับ
โห
โอ้ ต้นๆเลย
ใช่ใช่เลขสวย
ตอนนี้นะเราอยู่กับ Lamborghini ฉลอง 50 ปีคันที่ 8 ของโลกนะครับน้อนๆคันนี้สนนราคาที่เท่าไหร่ครับคุณแพทริก
ไม่ต่ำกว่า 50 ล้าน
โห
ใช่
50 ล้านนะคันนี้ซื้อรถไม่ใช่ขาดทุนนะบางคันนี่ราคาขึ้นก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับน้อนๆ
ใช่ครับ ใช่พอมันเป็น limited อะครับเออ
ที่อยากจะฝากไว้ด้วย อันนี้คืออะไรครับรุ่นอะไรครับ
คันนี้ก็จะเป็นAventador 50th Anniversary เหมือนกัน
อ๋อ
รุ่นเนี้ยเป็นรุ่น Roadster คือซึ่งเปิดประทุนได้
อ๋อ
ใช่ใช่
สนนราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ก็ต้องไม่ต่ำกว่า 50 ล้านนะคันนี้เนี่ยเวลาเปิดประทุนต้องยกออกนะครับ เอามือยกแล้วก็มาเก็บหน้ารถ เอามือยกแล้วก็มาเก็บหน้ารถ
ขับรถคันละ50 ล้านเอามือยกหลังคาไปเก็บข้างหน้า ตอนนี้นะวัยรุ่นเขาเริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวน้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมแลมโบมีรุ่นใหญ่ขนาดนี้มันคือรุ่นอะไร
เป็น Lamborghini Urus นะครับ เป็น SUV ของทาง Lamborghini
คืออันนี้ผมรู้มามันเป็นรุ่นแรกเลยอะที่เป็นรถครอบครัวของ
ใช่ใช่
ไม่ต้องรีวิวคันนี้แล้วไปรีวิวคันผมเลย
อ่า
คันนี้คือสุดในรุ่นเดี๋ยวเราพาไปรีวิวโอเคครับวันนี้ผมจะไม่โม้อะไรมากครับน้องๆเพราะว่าคันที่สุดอยู่ในงานก็อยู่ตรงนี้แล้วครับรีวิวคันนี้หน่อยครับ
ก็คืออันนี้เป็น Huracan Evo Rear Wheel Drive Rear Wheel Drive
ได้ได้ยา
เฮ้ยขออีกรอบพี่
Huracan Rear Wheel Drive
Huracan แล้ว Wheel Drive
ถูกต้องถูกต้อง
บอลแรปเปอร์
บอกเลยครับผมไม่อยากจะโม้นี่เป็นลายแบบ Limited Edition ลายเขา paint จากมือจากสมองนะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะดำสกปรกไปหน่อย แต่มันก็มาจากใจนะครับผม 75 นี่คือเป็นอายุตาที่ผมสามารถซื้อให้ตาขับได้ซึ่งตาถามว่าขับไหมไม่ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีคุณตาคนใหม่
Yes สวัสดี I'm grandfather you
Yo grandfather วันนี้ grandfather ขับให้หน่อยนะ
โอ้แกนไม่ไหวแกนหัวใจวายแน่เลยแกนหัวใจวายแน่เลย
อ่ะลองสตาร์ทลองสตาร์ทตอนนี้เราต้องรีบไปกันนะซึ่งเราต้องขับไปอีก 300 กว่ากิโลเป็นการผจญภัย
ขับไปตากอ่ะ
ขับไปจังหวัดตาก ตาจัดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้ไอ้แบงค์จะรออะไรพังมั้ง
ไม่เอาไม่เอาเขาร้องอย่าร้องนะ
ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับผมเรามาอยู่กับพี่นัทนี่ครับผมเป็นผู้ให้โอกาสเราเดินทางครั้งนี้นะครับทริปนี้จะเป็นไงบ้างครับพี่นัท
ครับทริปนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ไป บริจาคของนะครับ
บริจาคของด้วย
เป็นทริป
เป็นที่แบ่งการให้ก็ขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่กับยูทูบเบอร์ดังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
3 ล้อ
ตอนนี้มี 3 ช่องจะแข่งกันมี SPD ตามติดชีวิต 4 ล้อ แล้วก็มี The One I Don't Know
The One You Know
บอกเลยว่าเรื่องความเร็วอ่ะพวกพี่สู้แบงค์ไม่ได้หรอก
สู้ได้ครับ กลัวครับ
เราต้องไปแล้ว
จิตตกแล้วครับ
เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว
โอเค
ไปขึ้นรถกัน
ไปไปไป
พร้อมไหมครับคุณปิ๊ก
พร้อมพร้อมจิตตกเฉยๆรถเพื่อนไงผมเดี๋ยวมันซ้ำรอยเทละแต่ผมรับรองไม่ซ้ำเพราะมันจะต้องออกมาดีครับวันนี้ต้องมันใส่ belt ด้วย
ไอ้แบงค์ผมตื่นเต้นมากครับที่จะออกทริปกับแบงค์เป็นครั้งแรกนะให้แบงค์ขับเป็นครั้งแรกในการออกทริปนะครับมาดูกันว่าแบงค์จะทำลายหรือไม่ทำลาย
ไม่ทำลายผมรับรอง
ไม่ทำลายแน่นอนว่าไงครับคุณตา
สวัสดีหลานเอาจบคลิปกูโดนไล่ออก
ผมท็อปนะครับจะเป็นคนนำขบวนที่ 4 นี้นะครับ
เฮ้ยเราขบวนที่ 4 นะ
ตอนเช้าอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ
เริ่มแล้วกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของ SPD บอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากตรงที่ถ้าเราขับช้าเกินไปเราจะหลุดกับทีมได้เพราะแต่ละคนค่อนข้างเป็น professional นะผม
They been on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade get applaud, that ain't real. Come to my section and flex, we could tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they could tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the cradle. What's up, only right that I do it. Colossal until I'm a fossil, they want me to fail. Look, we prevail. Telling the point out who said it, they running.
โอ้ยใจเย็นเพื่อน
โอ้ ปุดปุดปุด
เอาว่ะ
ปุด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 
ถอดรองเท้าขับไหมวะ
เพื่อความแบบทัดแบบทัดกับเบรกได้แบบตรงจุด
อ๋อ
เดี๋ยวทอดเดี๋ยวใส่รองเท้าเดี๋ยวแม่งลื่นเลย ไม่ไปกูบอกเลยกูต้องขอบคุณมึงมากนะ
ทำไมครับผม
มันคือความฝันผมจริงๆนะเพราะว่ายังไงชีวิตนี้ผมไม่รู้จะซื้อแลมโบได้ตอนไหนคุณเล่นให้ผมขับอย่างนี้ผมก็หายเลยหายอยากเลยหายอยากเลย
อ๋อ เออ หายากนะ บอกเลยว่าที่สตูแบงค์เป็นคนที่
อุ้ย ไอ้
ติดโก ติดติด
ไอ้
GoPro ติด GoPro
ติด GoPro อยู่โห
ตกใจเลย
ตกใจเหี้ยว่าแม่เหี้ย
ที่ปัดน้ำฝนชน GoPro
เออ โอ้
ใช่ไหม
ย
ตกใจเลย
วูบแล้วกูเหี้ยนกก่อนนะ
บอกเลยว่าอยู่ที่สตูแบงค์เนี่ยเป็นคนที่ชอบความเร็วมากครับ
ใช่ครับชอบมากมีหลายเรื่องครับเข้าใจผิดก็เยอะครับ
จริงๆชอบความ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแบงค์สไลด์โอ้โหใจเย็นเพื่อน ไหนบอกกลัวเฮ้ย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 
นี่รถใครลุงโจ้ป่ะ
โอ้โห โอ้โหเอาอะ
ปาดขวาเพื่อหวังผลเลยป่ะ
ตอนนี้นะผมรู้สึกเสียวมากเลยเพราะว่าตัวเองไม่ใช่คนขับปกติไม่ค่อยนั่งให้คนอื่นขับไงแลมโบอะเราก็เสียวแบบว่าเพื่อนจะชนหรือเปล่า
ทำไมครับ ใช่ ไม่ชนไม่ชน
ไม่ชน
ปากไอ้ไปกูกลัว
<laughs>
แต่ตอนนี้กูใจนิ่งแล้วอ่ะมึงโดนมึงโดนไอ้หลานเดี๋ยวตาจัดให้
ตื่นเต้น
อยากจะกินคันขาวนี่เลยไหมจัดให้
หลานอยากกินคันขาวมากเลยตา
ได้เดี๋ยวตาจัดให้ครับ
คันพี่โจ้เนี่ยเราต้องกินนั่นแหละ อยากกินคันขาวครับ
ก็แดกไปเลยครับหลาน
โอ้ โอ้ยเสียว
หลานไม่ต้องกลัวแพทริกอยู่ไหนเดี๋ยวตาพาไปหา
คันดำคันดำ
เฮ้ยแซงแล้วตาโจ้แซงแล้ว
เฮ้ยโอ
เฮ้ย้ไม่เป็นไรตาให้เขาหน่อยเดี๋ยวหลานจะเสียใจหลานโจ้
เขาแซงเราอะ
แต่หลานโจ้จะเสียใจเฮ้ยโดนลุงแซง หลานช่วยมองหน่อยฝั่งซ้ายมีอะไรไหมหลาน
ไม่มีอะไรนะครับ
ซ้ายไม่มีอะไรใช่ไหมหลาน
หัวเสียวอ่ะหลานเสียวใจเย็น
ตาชอบไปดิ
เลยแซงเลยเออเอาคืนเอาคืนโอ้ย
เดี๋ยววันยูโนนี่ไม่ลงมาเล่นกับเราเลยนะเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปเล่นกับเขาหน่อยเดี๋ยวตาว่าตาต้องเก็บแพทริกให้หลานนะความฝันของหลานเลยใช่ไหม
ใช่คันดำ
โอเค
อยากแซงมาก
เอาผู้ให้หน่อยผู้ให้
พี่ครับพี่ครับ
พี่
พี่ ผมไม่เอาครับแต่ผมให้พี่
โอ
ให้ลุงให้ลุ้งให้ลุงลุงครับ
โชคดีลุง
ขายดีๆครับ
นี่ผู้ให้โนหนึ่งของจริงฮะดีมากหลานตาชอบเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวตาให้รางวัลหลาน
โอ้
ดู
คันนู้นห้าว
หลานคนนั้นนี่กระทิงดุจริงๆเลยนะ
คันนู้นห้าว
ตาจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่ใช่รถตา เดี๋ยวแม่งปุ๊กปักปุ๊กแม่งท่อกระเด็นเงี้ยกูเหยียบทีไรต้องเป็นงั้นทุกทีเลยอุ้ยมี FC ไปมี FC รอ
ไหนไหน
มี FC รอบ๊ายบายบ๊ายบาย
FC โอ้ เฮ้ยไอ้แบงค์ใจเย็น โอ้เสียวเสียว ไอ้แบงค์พอก่อน ไอ้แบงค์เสียว
ตาไม่ได้หลาน
แบงค์พอ
ตาไม่ฟังแล้ว
เฮ้ย
ตาไม่ฟังแล้วหลานเพื่อหลานตาจัดให้
ไอ้แบงค์ พอไอ้แบงค์
สมใจหลานแล้วนะ
สมใจแล้ว
สมใจหลานแล้วนะ
คลิปนี้กูสมใจแล้ว
สมใจแล้วหลานเฮ้ย FC เพชร SPD
เหรอเออโอ้
เออ น่ารัก
FC เต็มเลยทำป้ายรอเลย
เออโคตรน่ารักเลย
นี่ครับ พาแบงค์มาเข้าห้องน้ำไอ้แบงค์
แต่ระดับเราเนี่ยคนละขับมันต้องปัสสาวะก่อน
จะเอ
ปัสสาวะอยู่ครับ
มันจะทันไหมวะเพื่อนตอนนี้เขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยแบงค์ไปรีบไปตามแล้วหนูไม่ทันแล้ว เพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปหาแก๊งแลมโบก่อนนะครับผม
คลิปให้ไวผมว่าเราไปทันอยู่แล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนแซงอ่ะไอ้แบงค์ยาแบงค์
เฮ้ยเสียไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเสียไม่ได้
โหเจอกระบะพี่ไม่ได้เลยแบงค์
เออ
เอาว่ะเอาว่ะใจเย็นใจเย็น เฮ้ยแบงค์ เอาว่ะ
<laughs> มันตาชอบเรามาแล้ว โอ้ เอาตามดิรออะไรอะหลานโอ้โหตามมัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ดีครับพี่ดีครับ
เจอกันเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยผมไม่ได้
เขาบอกเอาอ่ะ
จริงเหรออ่ะดิปืนไม่กลัวเว้ยโดนระเบิดมาแล้ว
โดนแน่เขาเรียกมาแล้วเขาเรียกแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดี
หลานเขาโบกเลยหลาน
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่ขอโทษครับเพื่อนพอดีเพื่อนผมมันห้าวไปหน่อยครับ
ตาไม่กี่ตา
โดนกระทืบตาเลยตากูไม่ห้าวขนาดนี้
ไม่กี่ตาไม่กี่ตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้จักผมไหมเห็นชูโนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
เอาชูนิ้วกลาง
ชูนิ้วกลาง
นิ้วชี้นิ้วชี้
อ๋อนิ้วชี้
พอดีเอามาถือไมค์เลยโอเคตอนนี้เราได้คอนเทนต์แล้วเราเจอพี่เขาพอดีนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกระบะแต่ง vs Lambo ว่าแต่ละออปชั่นมันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง
ว้าว
อ่ะพี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลยตรงไหนเท่าไหร่มาว่ามาครับ
ก็รวมๆอ่ะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ custom ก็คือสั่งผลิตนะก็คือทั้งชุดเนี้ยเราสร้างเพื่อรถคันนี้คันเดียว
รวมๆทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
รวมๆก็ประมาณ300,000 กว่าบาท300,000 บวก
ไอ้แบงค์ไปโชว์ห้องเครื่องเราหน่อยเดี๋ยวดูห้องเครื่องผม
นี่พี่แน่นๆเลยนะนี่เปิดไฟฟ้าด้วย
ไงอ่ะ
ห้องเครื่องบลูทูธ
นี่ห้องเครื่องเป็นไง
นี่
มีกระเป๋า
ฮอร์โม
กระเป๋าใบหนึ่ง
รถคันนี้ขับเคลื่อนได้ด้วยพลังหวายนะครับ
<laughs> พลังหวายโอ้โหนี่ภายในพี่เขานะโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะมีจออะไรแบบเต็มไป
กระเป๋าหวาย
ว้าว
หมดเลยพี่มาดูรถผมด้วยอ่ะนี่
ไหนข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในผมมี option ที่แพงที่สุดอยู่พี่ที่ใส่แก้วกาแฟ
ที่วางแก้วกาแฟ
แค่ที่วางแก้วกาแฟเนี่ย 80,000
เฮ้ย
จริง
ถามจริง
จริง80,000
โถปวดหัวเลย
อะไรวะเนี่ย
โคตรเวอร์
รถอวกาศชัด
นี่คือเราติดตั้งไว้เพื่อสำหรับการ purge โชว์กดแล้วแก๊สมันจะ purge ขึ้นตอนนี้เหรอไม่มีแก๊ส
แล้วโชว์ได้เหรอพี่
พี่ส่งแก๊สใช่ไหมพี่ส่งแก๊สใช่ไหม
ไปเชื่อพี่เขา
ทอดไข่ได้อะไร
ไอ้ไปพี่เขานักดำน้ำ
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยแทง
ไปเรื่อยนะ
เออ
เปิดกระบะเล่นสงกรานต์นั่งได้ไหม
ได้
โอ้ยคาร์บอนหมดเลยเนี่ยคนดูดิโอ้โห
เป็นไง
แต่มันก็หนักอยู่นะ
มีไฟข้างในด้วยว่ะคันนี้แต่งไปทั้งหมดกี่บาท
อันนี้เหรอถ้าของแต่งก็ประมาณ6-7 หลักครับ
7 หลักเป็นล้านเลยเหรอพี่ ไอ้แบงค์ลงเลย
กำลังจะเป็นพริตตี้ให้
ของแต่งเขาเป็นล้าน
พี่ผมอยากรู้
ครับ
อันเท่านี้
ครับก็ชิ้นนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาท
โอ้ไปมานี่นี่เพื่อน
ของผมก็มีคาร์บอนเหมือนกันนะทีนี้ของผมก็เราไม่รู้ราคาที่แน่ชัดพี่เบียร์ใบหยกซื้อมาให้ซื้อมาติดให้เป็นของขวัญตอนซื้อรถนะเขาบอกประมาณหลักแสนขอบคุณพี่เบียร์ด้วยนะมาถอดขายพี่มาแลกกัน
เฮ้ยแต่ติดตรงไหน
ใหญ่กว่า
นี่ไงข้างบนเลยสวยพี่เชื่อผมนะติดข้างบนเลยสวย
พี่เนี่ยเราก็ต้องแยกทางกันผมไม่ต้องไปทริปแลมโบต่อพี่ต้องไปทริปกระบะต่อใช่ไหม
ใช่
ถึงจะเป็นแค่เศษ1/4ไมล์ที่เราได้แซดกันเมื่อกี้แต่ว่าแม่งโคตรมันเลย
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
See you again
สียาครับไป
See you again พี่
โอ้
ตอนนี้เรากลับมาเจอกลุ่มแล้วครับผมที่หลงกันมานาน แล้วบอกเลยว่าต่อไปหลังจากนี้ใช่ไหมเราต้องขับขึ้นดอยเขาบอกว่าหมอกลงจัดมาก อันนี้เราจะเป็นคนที่เสี่ยงเข้าหมอกกันนะ3 คันไหวไหมพี่
สบาย
เฮ้ยคนนี้เขาขับปลอดภัยอยู่แล้วโดนแปลงเป็นทุ่งเลย
นัดเลยดีกว่าเรานัดเลยป่ะ
ไม่นัดไม่มีรถนะผมไม่มีรถ
หรือจะไป 10 ไป 10
ตรงนี้เลย
ไอดอลไปไอดอลไป
นี่สองคนนี้ชอบทะเลาะกันโอเคฮะเดี๋ยวเราขึ้นดอยกันเลยไป
สวัสดีครับผม
ดี
ขึ้นไปได้ไหมครับวันนี้
ได้แต่ว่าหมอกหนานะ
หนาขนาดไหนครับ
เห็นประมาณ 20-30 เมตรเอง
แค่ 20-30 เมตรก็ไม่ต้องขับเร็วเนาะ
จะ104ก็ได้
อันนั้นพี่ตำรวจพูดแล้วนะรอขอบคุณมากพี่โชคดีครับโชคดีเจอกันครับพี่
คือตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปตะลุยหมอกบนเขา ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะเอาแลมโบไปตะลุยหมอก
ถูกต้องทุกคนบอกว่าอย่าไปแต่
เราจะไปแล้วดูหมอก เปิดหมอกกันหน่อยครับโอ้โหดูดิผมเชื่อใจคุณนะที่จะพาไปลุยหมอกรอบนี้
แต่กูกลัวนะสายตากูก็ไม่ค่อยดี
แบงค์นักทำลายอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ไปห้ามทำลายคลิปนี้กูทำลายไม่ได้
หมอกก็ไม่หนาเท่าหน้าเพื่อนผมหรอกครับหมอกก็ไม่หนาเท่าหน้าเพื่อนผมหรอกครับ แบงค์ขับเลยแบงค์จะพาผมไปเสี่ยงชีวิตแล้วถนนก็ลื่นน่ากลัวมาก ตอนนี้นะคันนำหน้าเราจะมีแพทริกนะ แล้วก็เป็นพี่โจคันแรกครับ
พี่โจหน้าสุด
จริงๆทริปแลมโบก็จะมาที่นี่ แต่ว่าเขายกเลิกไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าหมอกลงจัดมากครับผม
มันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ใช่แต่ว่าแก๊งเราก็แยกมาเองครับผม
มากๆเราเป็นเด็กดื้อครับ
<laughs> ไม่ใช่เรา
สามยูทูบเบอร์สายดื้อครับ
โอ้แบงค์หมอกเลย
ผมพูดอะไรไม่ถูกเลยครับท่าน ผมกลัวนะครับเนี่ยเหงื่อกูออกเต็มหลังแล้วนะตอนนี้เหงื่อกูออกเต็มหลังแล้วนะตอนนี้
เหรอจริงเหรอ เหรอจริงเหรอตอนนี้เรากำลังขับเกาะติดกัน3คันนะครับด้วยความเร็วที่เหมาะสมนะครับผมจะเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่เพราะเร็วกว่านี้รู้เรื่องครับ
เสี่ยง หลุดโค้งมากครับเอาแล้ว
ระวังกิ่งไม้อุ้ยมีกิ่งไม้ครับ
โอ้ยมีกิ่งไม้
เฮ้ยแสดงว่าข้างหน้ามีอะไรสักอย่างครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้ยมีรถ อุบัติเหตุนะครับ
นี่น่ากลัวไว้แบงค์
มีอุบัติเหตุนะครับโอ้ยคนเป็นไรนะนั่งอยู่ตรงนั้นขอให้ปลอดภัยครับไม่รู้ตกรถหรือเปล่านะดูทรง
โอ้ตอนนี้เรามองไม่เห็นแลมโบคันหน้าแล้วครับ
เฮ้ยหายไปแล้วนะครับ
ในกล้องนี่ยังดีกับตาเราเนี่ย
จริง
เออ
โอ้ มองไม่เห็นจริงแพทริกหายไปแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย แพทริกนำเหรอ
หายไปแล้วเนี่ยสลับตำแหน่ง
แพทริกนำเหรอ
พี่โจไงสีขาว
โอ้เฮ้ยมีอะไรกระเด็นลงมาด้วย
หิน
เอาแล้ว
เฮ้ยมันมีโอกาสหินสไลด์เปล่าวะเนี่ย
หินสไลด์ด้วย
อลังการเกิน
โอ้ยข้างหน้ายิ่งหนาครับเนี่ย
มันยิ่งลึกยิ่งหนานะ โอ้ยเข้ามาแล้วเขาบอกระวังกวางนะแถวนี้
เออ
โอ้โหพื้นนี่ผมบอกเลยลื่นเป็นพิเศษทางโคตรอันตราย เพื่อนผมพูดจริงนะกลัวจริงตอนเนี้ย
โหพื้นก็ขรุขระมาก
จะไป
อะไรครับ
พอแล้ว
ทำไมวะ
กูไม่ไหวจริงๆไม่ไหวกูกลัวถนนลื่นเดี๋ยวรถมึงเป็นอะไรเดี๋ยวกูรับผิดชอบไม่ไหวกูไม่สนแล้ว
ทำไมหมอกมันหนา ฮะ เอาแบงค์ แบงค์เป็นไร
ไม่เอาเพื่อนเร็วรถเขาไปแล้วกูไม่กล้า
โอ้ยอุ้ยตอนนี้หมอกลงหนามากครับแบงค์เปลี่ยนคนขับ
เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว
เฮ้ยแบงค์โอ้
คุณก็ดูหมอกใช่
ตอนนี้หมอกลงหนามากครับ
มึงเข้ารถก่อนเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวลง
เดี๋ยว ถนนลื่นมากครับและเราต้องการเปลี่ยนคนขับด่วนๆนะแบงค์กลัวรับผิดชอบไม่ไหว
เอ้ยไปไปขับดีๆนะเพื่อนมันอันตรายนะถนนมันลื่นจัดเลยนะ
โอ้ทางลงโคตรชันนะเพื่อน
ไปเลยเอาโอ้โห ทางมันสวยจริงแต่โคตรน่ากลัวเลย
เออน่ากลัวมาก
โอ้แต่อากาศดีนะ ขอบคุณมากร้าน พาตามาขับซะเสียวเลย
โอ
โอ้้ยไฮไลท์ไฮไลท์พอดีกับรถอะ
สะพานเหรอ เออโอ้ จะขูดไหมครับ
เอ้ยผมไม่ขับโอเคตรงเลย
โอ้พอดีคันเลย
ตรงเลย
ไม่ขูดใช่ไหมพี่โจมาได้ไหมต้องออกตัวแรงๆใช่ไหม
ตรงเลย ไปเดี๋ยวมันสะบัดเดี๋ยวมันสะบัด
เอาเหรอ
ไป ไปเพื่อนเอ้ยมึงก็ซ่าเกินโอ้แต่ไม่เป็นไรมึงรถมึงขับถ้าเป็นกูเนี่ยมึงน่าจะร้องอะเมื่อกี้
เออร้อง
ระวังหลุมหลุม
โอ้ยหลุม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงอุทยานแห่งชาติแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้คนขับผมขับมาครึ่งทางใจแตกกลัวรถผมพัง
อ๋อ
คนขับ
ใจตุ๊ดติ๋วเนี่ยหัวฟ้าเนี่ย
ใช้ได้เอารถขาวมาเลย
เรามาถาม professional ดีกว่าว่าทางที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับแบบว่ามันดีหมอกเยอะดีนะ
ก็ได้นะแล้วโปรอีกคนนะ
สนุกครับ ก็เรียกว่าสบายๆ เปลี่ยนบรรยากาศจากถนนธรรมดาเข้าสู่Silent Hill
เฮ้ยแต่ทำไมคันเรานี่แบงค์ทำไมเรากลัวกันวะ
ผมทำตรงกลัวไม่งั้นเดี๋ยวหัวประธานไม่ได้เกิดไง
อ๋อ
ตามติดชีวิตสี่ล้อไง
อ๋อเราเป็นช่องธรรมดา
ใช่เรา
ขับเก่งไม่ได้
เราไม่ใช่ช่องสายรถให้แจ้งเขาหน่อย
โอเคฮะเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปถ่าย B-roll เท่ๆกันเลยดีกว่าไป
They been on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade get a plot, that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can. They been on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that hit me to chill. I give it a thrill, I put it on
ตอนนี้เรากำลังขับกลับแล้วผม
ใช่ครับหลานมันซิ่งกว่าตายกว่า
ไม่ซิ่งแต่ว่าขับในความเร็วที่ปลอดภัย
ใช่
แต่มันเป็นทางลงเขาอะ
เยอะมาก
โค้งเยอะมากอันตรายมากครับทุกคน โอ้โหถนนลื่นมาก
ลื่นจริง
ต้องคุมไม่อยู่
มันดิ้นเลยนะ
ใช่ใช่
พวงมาลัย
โอ้ย
ระหว่างทาง
ขากลับถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะฝนตกหนักด้วยใช่ลงเขาด้วยครับฝนตกหนักด้วยโอเคครับเดี๋ยวเรากลับกันไปเจอกันที่โรงแรมครับผม
ครับผม เจอครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับทริปแลมโบกินี่สุโขทัย
สุดยอด
เป็นยังไงบ้างคุณแบงค์
ดีมาก
เอ้ยเป็นไงบ้างตา
ตาขอบคุณหลานมากเลยวันนี้ คือแบบครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห ตาพาเกือบตาย
โอ้ตาพาเสียวอยู่แล้ว
มีลงมีรอยอะไรเช็คก่อนโอ้ยแบงค์ขับลอกหมดเลยอะ
มือไปกอฟุตดูก่อนไหมหลาน
หมดเลย
อย่าใส่ร้ายตาอย่างนี้ดิ
ลอกเนี่ยลอกเลยไม่ด้วยแบงค์ขับแรงเนี่ยโอ้ยแบงค์ขับลอกเลยอะ
โอ้กูขับยังไงวะกูถามจริง
มีอะไรเกี่ยวกับหลังคาตลอดเฮ้ยแบงค์
มึงอย่าไปฉีกสิไป แต่ตาขากลับตาไม่ได้ขับนี่มาดูหลานทำรถดูนี่เคี้ยวมาฝรั่งแล้วมันลืมทิ้งนี่
อะไรวะเนี่ย
มาฝรั่ง
คือขากลับไงแล้วแบบเราจะไปโยนทิ้งข้างถนนก็ไม่ได้
ก็โดยรวมนะผมบอกเลยว่าทีมนี้ขอบคุณไปมาก
แบงค์
ครั้งหนึ่งอะไรมึงไหลอุ้ย
โอ้ลอกเลย
เฮ้ยไม่
พัดรถทุมดูดิ
แต่อันเนี้ยลอกจริงแต่ไม่ใช่กูหรอกมันก็พูดหน่อยฝนมันตกหนักมาก
โอ้ยแต่รอยนี้มันแน่นจริงนะเว้ย
โอ้ยรอยนี้นี่ของจริงรอยเนี้ยตำนาน
เพื่อนแกล้งกันชมภูมิใจเฉย
ภูมิใจครับชอบครับ
ก็จบแล้วสำหรับการมารีวิวทริปแลมโบพันล้านบอกเลยว่ารถทุกคันนี่รวมกันเป็นพันล้าน
1,300 ถึง
เป็นครั้งแรกที่เราขับในทริปด้วยก็สนุกสนานนะ
จริงครับ
รู้สึกว่าการขับขี่เราต้องมีความเป็น professional ไม่งั้นหลุดกลุ่มได้
จริงครับ
เพราะว่าเขาขับกันค่อนข้างใช้ความเร็วระดับหนึ่งนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไปเจอกัน SPD คลิปหน้าช่องแห่งการให้เราหนึ่งครับเราจะไปให้อะไรกันไปดูกัน
เจอ
Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends.